อันนี้เผาผู้เสียชีวิตอายุ 80 กว่านะครับ แล้วก็ ใส่โลงเย็นนะครับ ใส่โลงเย็นไว้ 6 คืนนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่น้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำก๊อกนะฮะ แล้วก็หลายๆ คนก็จะถามว่ามีวิธีจัดการยังไงนะครับ ก็ต้องขูดไปแล้วก็ นำไปฝังนะครับ นำไปฝัง ถ้าลอยน้ำก็จะเป็นมลพิษอีกนะฮะ นี่แหละครับ ชีวิตคนเราก็ มีเท่านี้นะครับ ต่อให้มีเงินมากมายสักเพียงใด สุดท้ายก็ไม่พ้น เมรุเผาศพนะครับ เฉพาะศาสนาพุทธนะฮะ หรือคนที่เขาเป็นศาสนาอื่นจะฝังจะยังไงก็ไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะฮะ